สวัสดีครับ ผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ มื้อนี้มาพบพ้อกันนะครับ ยามแลงๆนะครับ มาพบพ้อกันยามแลงๆนะครับ พาพี่น้องมา ชมการฉีดยาคุมนะครับ มาพาพี่น้องมาชมการฉีดยาคุมนะครับ หลังจาก เฮาปักต้นมันแล้วนะครับ ประมาณ 2-3 วันนะครับ เฮาก็เลยต้องมาฉีดยาคุมเพื่อ คุมวัชพืชนะครับ คุมหญ้าไว้ซะก่อนนะครับ เพื่อการเฮาจะเอาหุ่นทันนะครับ คันเฮาบ่คุมมันก็เอาหุ่นบ่ทันนะครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่ง ไฮ่นะครับ ตอนแลงๆนี่ก็คือว่า ฉีดยาคุมนี่ครับ ก็ยาคุมก็ นี่ครับ อมิสุยาตามพื้นบ้านของเฮานะครับ มื้อนี้ก็เอาอมิสุยานะครับ ก็ หาซื้อได้ทั่วไปตามท้องตลาดนะครับ นี่ครับหนึ่งซองครับ <coughs> หนึ่งซองครับ หนึ่งซองนะครับ ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ หรือน้ำ16 ลิตรก็ได้ครับนี่ครับ อมิสุยานี่ คือน้ำ ใส่น้ำ20 ลิตรก็ได้16 ลิตรก็ได้แต่มันบ่เกินนี้นะครับ เพราะว่ามันอัตราส่วนเพิ่นเฮ็ดมาไว้แล้วนะครับ จังว่า พาทีมงานมาฉีดยาคุมตอนแรกๆเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเดี๋ยวชมการฉีดยาคุมนะครับ ครับ เทเสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ แต่เฮาบ่ฉีดยาคุม มันก็บ่จะคุมหญ้าบ่ได้นะครับเพราะหุ่นบ่ทันมันก็บ่งามนะครับ การฉีดยาคุมนี่ก็ต้อง พิถีพิถันแน่นะครับ ปักดำประมาณ 3-4 มื้อ <coughs> หรือบ่ให้เกินอาทิตย์หนึ่งนะครับ หรือบ่ให้เกินอาทิตย์หนึ่งนะครับ ครับพาพี่น้องมาชมสวนนะครับ บรรยากาศแรงๆนะครับ ขอบคุณ FC ล่วงหน้านะครับที่ติดตามนะครับพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ เดี๋ยวพาชมการฉีดยาคุมนะครับ พาเดินมาทางนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราฉีดตอนกลางเว้นเราก็ฉีดบ่ได้นะครับ ฉีดตอนกลางเว้นเราก็ฉีดบ่ได้เพราะว่าแดดมันร้อนนะครับ ถ้าต้องฉีดตอน เย็นๆนะครับยามมื้อแลงหรือยามมื้อเช้านะครับ ยามมื้อแลงหรือยามมื้อเช้านะครับ พามาชมสวนตอนแลงนะครับ นะครับวิธีการฉีดยาคุมนะครับ นี่ครับขั้นตอนการฉีดยาคุมนะครับนี่ เขาบ่ต้องแกงมันสูงนะครับเดี๋ยวมันถือกละมันนะครับ เขาบ่ต้องแกงให้มันสูงครับ อย่ามันถือกละมันนะครับ <coughs> เขาแกงต่ำๆนะครับ แกงต่ำๆ แล้วก็ย่างธรรมดาธรรมดานะครับ ย่างธรรมดาธรรมดานะครับ เขาบ่ต้องย่างเร็วนะครับเดี๋ยวมันจะบ่ทั่ว นะครับเพราะว่ายาคุมนี่คุมเมล็ดนะครับ ยาคุมนี่คุมเมล็ดนะครับ <coughs> คุม วัชพืชซุ่มพวกเป็นเมล็ดนะครับ เขาบ่อันตรายคือยาฆ่านะครับ เขาบ่อันตรายคือยาฆ่านะครับ การฉีดยาคุม เขาบ่ต้องปล่อยให้มันเป็น ฝอยละอองมากนักนะครับ การฉีดยาคุมนะครับ ฉีดเรื่อยๆนะครับ ฉีดเช้าฉีดแลงนะครับ เขากลางเว้นนะไม่ต้องฉีดนะครับ จะเมื่อยจะวิ่งนะครับ เช้า ใหญ่เกิน3 โมงเช้า นะครับ หรือ แถวๆนี่แหละครับประมาณ8-9 โมงก็ เลิกนะครับแล้วมื้อแลงก็ประมาณ4 โมงแลงขึ้นนะครับ4 โมง 5 โมงกับ เลิกนะครับ <coughs> ประมาณ 4-5 โมงเขาก็เลิกนะครับนี่ ครับ การฉีดยาคุมนี่ เขาก็ฉีดไปเรื่อยๆนะครับ ฉีดไปเรื่อยๆนะครับ อาจารย์เก่าหุ่นบ่ทันนะครับเขาก็ต้องพิถีพิถันแน่น้อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าพอมันโป่งใบขึ้นมาเขาก็ต้องฉีด บำรุงนะครับบัดนี้ต่อไปเขาก็ฉีดบำรุงใบนะครับเพื่อเร่งนะครับ เพื่อเร่งในการหนีหญ้านะครับ ในการหนีหญ้านะครับ เขาต้องเร่งนะครับในการหนีหญ้ามันใหญ่เร็วหมดครับ ถ้าเขาเอาหุ่น ถ้าเขาให้มันหนีหญ้าได้แล้วเขาก็ มันก็งามมันก็ รักษาง่ายนะครับ รักษาง่ายนะครับ ตอนเราปักดำนี่เขาก็อย่าให้เกินเดือนเมษานะครับ มีนาเนี่ยมีนาเมษานะครับ ปักดำนะครับ ปัก มันนะครับประมาณ ให้เกินเมษาถ้าเกินเมษาเป็นแล้วก็บ่ดีนะครับ ถ้าเกินเมษาแล้วก็บ่ดีนะครับ ที่จะให้เกินเดือนเมษานะครับ มีนาเมษานะครับจะปลูกมันได้ครับ ครับการฉีดเขาต้องย่างไว้นะครับ ครับ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับถ้าผู้ใดสนใจหรือว่า บ่เข้าใจนะครับก็ทักมานะครับ จะบอกเบอร์โทรไว้นะครับ098นะครับ626 9116นะครับพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ ผู้ใด สนใจนะครับบ่เข้าใจในการปลูกนะครับบ่เข้าใจในการปลูก บ่เข้าใจในการปลูก บ่เข้าใจในการรักษานะครับ ก็ทักมานะครับ ผู้ใดบ่เข้าใจนะครับ แนวใดก็ได้ครับ ทักมาได้นะครับ เบอร์โทรก็บอกไม่ก็ได้ครับ 0986269116 พ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ มื้อนี้ก็ขอเวลาไว้ส่ำนี้นะครับ เอาไว้ติดตามนะครับผลงานชิ้นหน้านะครับ ฝากไว้นำเนี่ยนะครับ FC พ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับมื้อนี้ขอสวัสดีครับ